คลิปที่แล้วผมได้ทำไอ้ต้นโกโก้ไว้ต้นหนึ่งที่มันดกนะครับ วันนี้จะมาเก็บสุกเยอะมากแล้ว ไปดูกัน กิ่งด้านขวามือนะครับ เริ่มสุกสองลูกนะครับ ก็จะค่อยๆขยับมาฝั่งนี้นะครับ นี่อีกหนึ่งลูกเป็นสามลูกนะครับ แต่ก็จะไม่นับแล้วมันเยอะ อ่า ตรงโคนนะครับ ตรงโคนนี้ก็ประมาณสี่ห้าลูกนะครับ เราจะมาให้ดูนะครับ ว่าต้นเนี้ยเขาดกมาก น่าจะได้สัก เก็บแล้วน่าจะได้สัก สามกิโลขึ้นไปครับ ด้านนี้นิดนึง ด้านนี้นิดนึงนะครับ ช้าๆนะครับ แล้วทีนี้ก็จะขึ้นไปด้านบนนะครับ โกโก้ต้นนี้จะทำให้ได้ประมาณนี้ ทุกต้นเกษตรยั่งยืนเกษตรแอมเวย์นะครับ ผมใช้แอมเวย์ทั้งสวน นี่ครับ มาด้านนี้บ้างนะครับ ต้นนี้แหละครับ อีกต้นหนึ่งที่จะเอาทำเป็นสายพันธุ์ดี เพาะเมล็ดนะครับ เพราะเขาดกมากจริงๆ โอเคนะครับ โดยรวมนะครับ ภาพ โอเค เก็บเสร็จแล้วนะครับ แต่ก็ยังเหลือเยอะอยู่เนาะ นี่ครับ กะไว้ที่แรกว่าจะได้สัก <coughs> สองสามโลเนาะ นี่เก็บเสร็จแล้วก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ อันนี้โคนได้นะครับ ยังเหลือเยอะอยู่ นี่น่าจะได้สัก น่าจะได้สักหกโลนะ ห้าหกโลเจ็ดโลนั่นแหละ เกือบเกือบสิบโลนะ มันเกือบเต็มถุงปุ๋ยอะครับ เนี่ยต้นเดียวเอง เกษตรแอมเวย์นะครับ โอเค ขอบคุณครับ